วันนี้นะครับก็จะพามาดูว่าเป็นแพทย์แผนจีนต้องเรียนอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเรียนแพทย์แผนจีนที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ไม่ต้องเรียนฟิสิกส์กับคณิตนะครับ แล้วผมก็จะแบ่งหนังสือออกเป็นสามกองนะครับ นี่จะเกี่ยวกับแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วก็เกี่ยวกับยาจีน แล้วก็เกี่ยวกับการฝังเข็มนะครับสำหรับในเรื่องของแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ เราก็ต้องเริ่มเรียนจาก Anatomy นะครับ พอเรียน Anatomy เสร็จ Anatomy ก็เรียนเป็นภาษาจีนนะครับ เราจะใช้ภาษาจีนในการเรียกชื่อเหล่านี้นะครับ พอเรียน Anatomy เสร็จเราก็ต้องเรียนเกี่ยวกับ Physiology นะครับ หรือว่าเกี่ยวกับการทำงานของร่างกาย พอเรียนการทำงานของร่างกายเสร็จก็ต้องเรียนเกี่ยวกับการวินิจฉัยทางแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ เสร็จแล้วเราก็เรียนเกี่ยวกับการ โรคของแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ เมื่อกี้เราเรียนการทำงานของร่างกาย ถ้าร่างกายทำงานผิดปกติเกิดโรคอะไรนะครับ โรคถ้าเรียนลึกเข้าไปอีกก็จะเป็นโรคภายในนะครับ มีเกี่ยวกับโรคภายในแล้วก็มีโรคภายนอกนะครับ โรคภายในคือโรคตามระบบต่างๆภายในร่างกาย โรคภายนอกก็เกี่ยวกับ การผ่าตัดหรือว่าโรคผิวหนังต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการเรียนเกี่ยวกับฟิล์มเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ทั้งหลายนะครับ อันนี้เราก็ต้องเรียนนะครับ เราต้องเรียนเพื่อให้รู้ว่า โรคแบบนี้เป็นยังไงเพื่อไปโคกับแพทย์แผนปัจจุบันได้นะครับ จากนั้นเรายังเรียนถึงเรื่องของเกี่ยวกับ neuro นะครับ เกี่ยวกับโรคทางระบบประสาททั้งหลายนะครับ